เวสสันดรทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา จึงบอกมัทรีพี่นี้ต้องลาขอน้องแก้วตา
ขอเชิญร่วมฟังเทศน์มหาชาติเรื่องพระเวสสันดร
บอกว่า ตัวข้า
เทศแหล่โดยพระครูวาทีพัชรโสพลหรือพระอาจารย์ราชันอาริโย
เป็นทุนนะวิธี โยมจะดู ให้ดีก็ดูพระเวสสันดรนะ
นักแหล่ชื่อดังแห่งประเทศและทีมงานณวัดวังน้ำขาวตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
ของพระเวสสันดรองค์
ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 เทศคาถาพันเวลา 13 นาฬิกาบ่ายโมงเทศทรงเครื่องเริ่มเวลา 17 นาฬิกา
ให้ฟัง
ร่วมถวายการเทศและเปิดโรงทานภายในงานได้ที่เจ้าอาวาสโทร 088-420-4055
พระพุทธสดี ให้แสนปีดาละเมื่อไกลละกำหนดละทวนทศนะสมาธินางออก